ซื้อ iPhone มาใหม่แบบนี้นะครับ เราจะใช้เคสแบบไหนดีถึงจะคุ้มแล้วสวยๆ งามๆ ไปกับเรายาวๆ อย่างแรกต้องถามตัวเองก่อนนะครับว่าเราเป็นสายแบบไหน ถ้าเป็นตี๋อาร์มตี๋อาร์มก็อยากจะโชว์สีเครื่องสวยๆนะครับ แน่นอนครับ เราก็ต้องมองเคสที่เป็นเคสใสเนาะ ซึ่งถ้าอยากใช้เคสใสแล้วต้องยาวด้วยเนี่ยต้องเป็นเคสใสที่เหลืองยากนะครับแล้วก็เหลืองช้า และแน่นอนครับ นอกจากใสแล้วโชว์สีแล้วก็ต้องป้องกันเครื่องให้ดีด้วยนะครับ แบบยกสูงเรื่องเลนส์กล้อง แล้วก็เรื่องของขอบอะไรต่างๆเนี่ยมุมต่างๆ ต้องกันกระแทกประมาณหนึ่งเลย ซึ่งอันนี้ยามไปเจอมาบอกเลยว่าสวยตรงโจทย์เป๊ะครับ นี่นะครับทุกคนในตะกร้าที่ปักให้นะครับ ตรงนี้เคสใสตรงโจทย์เป๊ะครับแล้วด้านหลังตรงนี้จะเป็นแบบใสหลังขุ่นนะครับ ซึ่งมันจะเหลืองยากมากๆที่สำคัญคือเห็นไหม ตรงกล้องด้านหลังเนี่ยยกสูงนะครับระวังคว่ำระวังมือถือหงายไว้นะครับ ก็ไม่ต้องกลัวว่าเลนส์กล้องเราจะโดนนะครับ ที่สำคัญคือใครใช้ 16 ซีรีส์ขึ้นมานะครับ ที่มีคำนั่งทนตรงนี้ก็มีปุ่มไว้ป้องกันนะครับ เดี๋ยวลองใส่ให้ดูเนาะนี่ครับทุกคนใส่เรียบร้อยแล้วหน้าตาประมาณนี้เลยเห็นไหมกันมุมก็มีนะครับซับมุมด้านในเนาะ4มุมเลยครับหลังกล้องก็อย่างที่บอกไปว่ามันยกสูงประมาณนี้เลยครับแล้วก็ปุ่มคำนั่งทนครับเผื่อใครรู้สึกว่ากลัวใช้ไม่ได้นี่ กดอะไรได้ปกติครับเห็นไหมปกติเลยเนี่ย เฮ้ย ของดีจริง เห็นเปล่าถ้าใครซื้อ iPhone ใหม่แล้วเป็นเหมือนอาร์มนะครับอยากได้เคสใสที่มันโชว์เครื่องนะครับก็แนะนำในตะกร้าไปเลยนะครับแต่ราคาบอกเลยว่าดีมากๆที่สำคัญถ้าราคาดีแบบนี้ขอรอกันหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าจัดส่งอาจจะใช้เวลานิดนึงแต่คุ้มแน่นอนกับคุณภาพที่ได้ไปครับจัดไปเลยแจ๋วจริง โอ้โห